วันนี้พาเพื่อนๆมาแยกปักชำต้นไดโนแคลต้นเล็กนะคะ ก็คือเป็นแขนงของไดโนแคล ไดโนแคลกว่าจะเพาะได้ก็ยากมากนะคะ ทีนี้เรามีต้นที่แก่แล้วเขาจะออกแขนงแบบนี้ เราก็แค่เด็ดออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็ได้หลายต้นเลยโดยไม่ต้องเพาะเมล็ดนะคะ เพราะเพาะเมล็ดก็กว่าจะแข็งแรงแบบนี้ ก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งเลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปผสมน้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วก็จุ่มตรงโคนของแขนงไดโนแคลนะคะ แล้วก็พักไว้ประมาณ สิบ นาที สิบ นาทีเนี่ยใบและต้นเขาต้นเล็กเนี่ยก็จะเริ่มเหี่ยวเหี่ยวสลดหน่อยนึง ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จะเป็น บี หนึ่ง หรือรูทตัวไหนก็ได้ค่ะ เป็นน้ำยาเร่งราก เสร็จแล้วเราก็เตรียมดินที่ผสมกับกาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวละเอียด ก็รดน้ำให้ชุ่มๆหน่อยแล้วก็เอาไม้ลวกจิ้มรูนำไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยไดโนแคล จับกดลงไปแล้วก็ปิดแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ เพิ่งอัดคลิปอยู่ฝนตกเฉยเลย วันนี้เป็นวันพ่อนะคะ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะวันนี้ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆจนหมดทุกต้นเลยนะคะ จับไปที่ช่องที่เราปักไม้นำไว้ แล้วเราก็เอาต้นเขาลงแล้วก็กดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูผลงานที่ปักไว้เมื่อสิบวันที่แล้วนะคะ ไตรโคโดมากันลานะคะ เดี๋ยวต้นจะเป็นเชื้อราเน่าได้ และใส่ปุ๋ยขี้วัวได้ค่ะ